ตอนนี้ผมก็มาถ่ายพระอาทิตย์ตกดินที่ หน้าร้านอาหารแม่คูซีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ บรรยากาศดีๆ ที่ร้านอาหารแม่คูซีน บรรยากาศดีมากๆเลยยามเย็นที่หน้าร้านอาหารแม่คูซีน มีคนมาตกปลา คนซื้อเบียร์ซื้ออะไรมานั่ง พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อันนี้หน้าร้านอาหารแม่คูซีน อันนี้อู่ต่อเรือ
ผมว่าคุณจะเชิญคนเข้ามาในกลุ่ม5/2นะผมพูดอย่างนี้นะคุณไม่มีไลน์เขาแต่คุณ
บรรยากาศดีมากๆเลยนี่คือร้านอาหารแม่คูซีน บรรยากาศดีมากๆเลย อันนี้อู่ต่อเรือ บางปู จุดชมวิว หน้าร้านอาหารแม่คูซีน บรรยากาศดีมากๆเลยตอนนี้ ยามเย็น มาดูพระอาทิตย์ตกดิน มาดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ ใครว่างก็มาเที่ยวได้นะครับ ร้านอาหารแม่คูซีนอยู่อำเภอบาง อยู่แถวบางปูจังหวัดสมุทรปราการ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการบรรยากาศดีมากๆยามเย็น